ลือ มุ้ยถอนตัวทีมชาติ ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั้นขอถอนตัวออกจากการร่วมสู้ศึก ทีมชาติไทยนะครับด้วยอาการบาดเจ็บที่ยังไม่หายจากการรับใช้ต้นสังกัดอย่าง บี จี ปทุม สำหรับกองหน้าประสบการณ์สูงอย่างเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาของเรานะครับก็มีกระแสข่าวว่ายังมีอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ต้นสังกัดอย่าง บี จี ปทุมในศึกไทยพรีเมียร์ลีกที่ได้รับอาการบาดเจ็บจนช่วงท้ายของฤดูกาลนั้นไม่สามารถลงช่วยต้นสังกัดอย่าง บี จี ปทุมได้ ถ้าข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมาแน่นอนว่ามันต้องส่งผลกระทบให้กับทีมชาติไทยไม่มากก็น้อย ตามข่าวนะครับ ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีการแจ้งหนังสือไปถึงสโมสรทุกสโมสรให้รับทราบว่ามีนักเตะรายใดบ้างที่ทางสมาคมฟุตบอลเรียกตัวติดทีมชาติไทย และให้ทุกสโมสรตอบกลับภายในวันที่ สิบสอง เมษายน แต่ในวันที่ สิบสอง เมษายนนั้นทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักเตะขุนพลทีมชาติไทย สี่สิบเจ็ด รายออกมา และใน สี่สิบเจ็ด รายนั้นก็มีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ส่วนทางสโมสร บี จี ปทุมนั้นก็มีการแจ้งหนังสือตอบกลับไปทางสมาคมฟุตบอลโดยแจ้งไปว่าทางเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั้นยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ซึ่งกำหนดของสมาคมนั้นให้ทางสโมสรส่งหนังสือตอบกลับในวันที่ สิบสอง ซึ่งตรงกับวันที่ประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด ขุนพลทีมชาติไทย แต่ตัวเจ้ามุ้ยเองก็ไม่ได้ออกมาให้ข่าวแต่อย่างใดนะครับ ยังไงก็รอเจ้าตัวออกมาแถลงข่าวหรือวันรายงานตัวแน่นอนว่าทีมแพทย์ของทีมชาติไทยคงต้องมีการตรวจสอบอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้ามุ้ยจะสามารถไปรับใช้ทีมชาติไทยได้หรือไม่นะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นกองหน้าความหวังของทีมชาติไทยแน่นอน เจ้ามุ้ยยังคงติดโทษแบนนะครับ และเกมแรกที่ทีมชาติไทยต้องเจอกับทีมอินโดนีเซียนั้น ทีมชาติไทยไม่สามารถจะส่งรายชื่อเจ้ามุ้ยลงไปร่วมสู้ศึกได้อย่างแน่นอนฉะนั้นก็คงเหลือสองเกมหลังครับเกมที่ต้องเจอกับ ยู เอ อี แล้วก็เจอกับมาเลเซียสองเกมนี้ก็ต้องลุ้นว่าเจ้าตัวจะสามารถหายจากอาการบาดเจ็บและลงช่วยทีมชาติไทยได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นต้นตอของข่าวลือครับว่าเจ้าธีรศิลป์แดงดานั้นอาจจะต้องถอนตัวจากทีมชาติไทย ส่วนจะจริงเท็จยังไงพวกเราก็รอติดตามข่าวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าทีมชาติไทยของพวกเราขอให้เขาสู้ต่อไปแล้วก็สร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ